สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนสู่ EP 2 ของ The Basics of Business Email Writing นะคะ วันนี้เราจะมาดูเรื่อง Salutation นะคะ ถ้าถามว่า Salutation คืออะไรนะคะ อ้างอิงจาก Cambridge Dictionary นะ ก็คือ a greeting in words or actions or the words used at the beginning of a letter or speech นะคะ ก็เป็นคำทักทายนั่นแหละนะคะ ในอีเมลนั่นเองเนาะ เรามาดูกันนะคะ คือมันสำคัญตรงไหนอะไอ้คำทักทายอีเมลอันนี้นะคะ ก็คือเราต้องเริ่มด้วยโทนที่มันถูกต้องอะ setting the right tone หรือโทนที่มันถูกต้องนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย มี formal greetings นะคะ formal greetings address the recipient by their name and title to show respect and professionalism. If you are unsure about the recipient's name, you can use dear sir, madam, or to whom it may concern นะคะ อันนี้ขอแปลให้ก่อนนะคะ ก็คือเวลาที่เราจะเขียน salutation น่ะ หรือว่า greetings นะคะ คำทักทายอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราต้องรู้ด้วยชื่อของเขาคืออะไรนะคะ แล้วก็คำนำหน้าชื่อนะคะ คำหน้าชื่อในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างนะคะ ก็ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ผู้ชายก็ Mister ใช่ไหมคะ ผู้หญิงล่ะคะ ผู้หญิงเนี่ยคือเราจะแบ่งตามที่แบบแต่งงานหรือยังด้วยนะ คือถ้าแต่งงานแล้วเป็นนางอย่างเงี้ย ก็เป็น Mrs. นะคะ ถ้ายังไม่แต่งงานเป็นนางสาวเป็น Miss แบบนี้ หรือถ้าเราไม่ชัวร์นะคะ ใช้ Miss แบบนี้นะคะ เคลียร์เนาะ ผู้ชาย ผู้หญิงแต่งงานแล้ว ผู้หญิงยังไม่แต่ง อันนี้กลางๆ คือไม่ทราบว่าแต่งหรือยังนะคะ แล้วก็ตามด้วยนามสกุลของเขานะคะ เป็น last name นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเอาแบบโทนที่เป็น formal หรือว่าเป็นทางการนะ แต่ในกรณีที่แบบรู้จักกันแล้วอะไรเงี้ย ก็เป็นชื่อจริงหรือว่าชื่อเล่นนะคะ คือฝรั่งเนี่ยก็คือจะเป็นชื่อจริงของเขาก็คือชื่อเล่นของเขานั่นแหละถูกไหม แต่ว่าถ้าเราส่งให้คนไทยด้วยกันก็อาจจะเป็นเราลองดูแล้วกันว่า จะใช้แบบไหนดีนะคะ ลองดูว่าเขาส่งหาเรายังไง เราก็ส่งหาเขาแบบนั้นเนาะ โอเค แล้วก็ในกรณีที่เราไม่ทราบนะคะ เราไม่ทราบถึงชื่อของเขานะคะ เราสามารถใช้ dear sir madam ได้นะคะ ก็จะแปลเป็นไทยประมาณแบบถึงเรียนคุณผู้ชาย เรียนคุณผู้หญิงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือ to whom it may concern นะคะ ก็คือประมาณว่าเรียนท่านผู้เกี่ยวข้องอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆอะจะไม่แนะนำให้ใช้ dear sir Dear Madam หรือว่า to whom it may concern เพราะมันโชว์ว่าเราไม่ค่อยใส่ใจนะคะ คือถ้าเราเขียนให้แผนกไหนอะอาจจะเป็น dear แล้วก็ตามด้วยชื่อแผนกนะคะ หรือว่า dear ตามด้วยชื่อของทีม อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยจะโชว์ว่าเราใส่ใจมากกว่า แล้วพี่จี้รู้สึกว่ามันน่ารักกว่านะคะ แต่ว่าบางทีถ้าเราไม่ทราบจริงๆก็ใช้2อันนี้ได้ ในกรณีที่เราสนิทกันนะคะ เราสามารถที่จะ personalize when possible กรณีที่สนิทกันเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ชื่อจริงของผู้รับได้เลยนะ ไม่ต้องแบบเนี่ย ไม่ต้องมีคำนำหน้าก็ได้นะคะ If you have an existing relationship with the recipient, consider personalizing the salutation by using their first name. This adds a touch of familiarity and helps build rapport นะคะโอเค ก็คือถ้าเราแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนกันแบบรู้จักกันนะคะ สนิทกันน่ะก็สามารถใช้ชื่อจริงไปเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็จะแสดงถึงความคุ้นเคยนะคะ แล้วก็ build rapport คำนี้นะคะคำว่า rapport rapport เนี่ย มันก็คือจะแสดงถึงความเป็นมิตรนั่นเองนะคะ ก็คือเหมือนแบบเรารู้จักกัน เราคุ้นชินกัน อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ถ้าสมมุติไปดูความหมายในภาษาอังกฤษนะคะ ความหมายในภาษาอังกฤษ ก็คือจะแปลว่า a good understanding of someone and an ability to communicate well with them ก็คือเราเข้าใจเขาเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็สื่อสารได้ดีนั่นเองนะคะ อันนี้ออกเสียงนิดนึงนะคะ ก็คือมันจะเป็น silent T นะคะ ไม่ออกเสียงตัว T นั่นเองจะเป็น
Rapport.
rapport
Rapport.
rapport นะคะ แล้วก็ stress ที่พยางค์ที่2นะคะ โอเค ถัดมานะคะ มาดูกัน Professional tone นะคะ Professional tone. Maintain a formal and polite tone throughout your email. Avoid using slang, jargon, or overly casual language. Remember, you are representing yourself and your organization นะคะ ก็คือในกรณีที่เราไม่ได้ส่งอีเมลหาเพื่อนร่วมงานที่สนิทหรือว่าเพื่อนที่เราสนิทด้วยคนรู้จักอะไรเงี้ยค่ะ ให้เราใช้โทนที่มันเป็นทางการ formal คือเป็นทางการ polite แปลว่าสุภาพนะคะ ทั้งอีเมลเลย อย่าใช้ศัพท์แสลงนะคะ อย่าใช้ jargon jargon คือ คำเฉพาะนะคะคำเฉพาะ เพราะว่าผู้รับของเราถ้าเขาไม่ทราบคำเฉพาะเนี่ยมันจะยากสำหรับเขา เขาจะงงนะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเขาน่าจะรู้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ไปก็ได้นะ แล้วก็อย่าใช้ casual language หรือว่าคำที่ไม่ทางการมากเสียจนเกินไปนะคะ อย่าลืมว่าเราเนี่ยเป็นตัวแทนของตัวเราเอง แล้วก็องค์กรของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างจะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือให้มา 5 ตัวอย่างเนาะ Dear recipient's name อันนี้ก็คือจะเป็น ทั่วไปนะคะ ก็คือเรียนแล้วก็ตามด้วยชื่อนะคะ ตามด้วยชื่อของคนที่เราจะส่งให้ ชื่อของผู้รับนั่นเองนะคะ ซึ่งอาจจะเป็น dear อะไรดี Dear Mr. Johnson ถึงคุณ Johnson ซึ่ง Johnson เนี่ยก็คือจะเป็น last name นะคะ เป็นนามสกุลนั่นเอง แต่ถ้าเราแบบเป็นเพื่อนกัน รู้จักกัน เพื่อนร่วมงานกัน สมมุติเพื่อนชื่อ Mary เพื่อนชื่อ Mary เนี่ย เราก็สามารถ Hi Mary เห็นไหม เห็นความต่างกันไหมคะ ขอเขียน Dear Mr. Johnson อันนี้จะเป็น formal เลย แต่ถ้าเรารู้จักกัน เราเรียกเป็น first name ก็ได้ เป็น Hi Mary นะคะ หรือเพื่อนชื่ออะไรก็ hello หรือว่า hi ตามด้วยชื่อของเพื่อนก็ได้นะคะ อันนี้จะ casual หรือว่าไม่เป็นทางการกว่านะคะ หรืออันที่ 3 เนี่ย good morning good afternoon good evening เลือกมานะ จะเป็นอรุณสวัสดิ์ สวัสดีตอนกลางวันนะคะ หรือว่าสวัสดีตอนเย็นนะคะ อันนี้เนี่ยใช้ตอนไหน ใช้ตอนที่เขาอาจจะอยู่คนละ time zone กับเรา และเราต้องการแสดงให้เขาเห็นว่าเราเห็นคุณค่าหรือว่าเราให้ค่ากับ time zone ของเขานะคะ เช่นเราส่งตอนแบบตอนค่ำของเรา แต่มันเป็นตอนเช้าของเขาอย่างเงี้ย แล้วก็ good morning แล้วก็ตามด้วยชื่อของเขาหรือว่านามสกุลของเขาอยู่ที่ว่าเราต้องการโทนประมาณไหนนะ 4 กับ 5 ในกรณีที่ไม่ทราบชื่อ ไม่ทราบชื่อใช้ได้ Dear sir Dear madam นะคะ หรือว่า to whom it may concern อันนี้ก็พี่จี้แปลให้แล้วใช่ไหม ก็คือจะแปลว่า เรียนคุณผู้ชาย เรียนคุณผู้หญิง คือ sir เป็นผู้ชายไง madam ก็ผู้หญิงใช่ไหมคะ หรือว่า to whom it may concern ก็คือเรียนท่านที่เกี่ยวข้องอะไรประมาณเนี้ย ก็คือใช้ได้ แต่ว่ามันแอบโชว์ถึงความไม่ใส่ใจเนาะ เพราะฉะนั้นพี่จี้จะแนะนำให้ ในกรณีที่ไม่ทราบจริงๆว่าชื่ออะไร เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง ลอง ศึกษาดูไหมว่าเขาอยู่แผนกอะไร เขาอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะดีกว่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดึงเนื้อหา ของ Business Email Writing มาให้นิดหนึ่งดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะในคอร์สนั้นจะละเอียดกว่านะคะ เดี๋ยวพี่จี้แถมเป็นโบนัสในคลิปนี้ให้นะคะแป๊บหนึ่ง นี้ยืมเนื้อหามาจากคอร์สให้นะคะ ก็คือเนี่ยมันจะมีที่พูดถึงไปเมื่อตะกี้นี้ใช่ไหมคะ to whom it may concern นะคะ เรียนท่านที่เกี่ยวข้องผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันก็โอเค มันก็โอเคในกรณีที่เราไม่รู้จักชื่อ ของคนที่เราส่งอีเมลไปหาใช่ไหมคะ หรือว่า ถ้าเราจะส่งถึงแบบ ถ้าเราจะส่งการสอบถามส่งแบบสมมุติเรามีปัญหาเรื่องเนี้ย แล้วเราก็แบบ จะส่งอีเมลไปหา customer support อย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่งอีเมลที่เป็นคำถามทั่วไปให้กับบริษัทนะคะ ใช้ได้เนาะ ก็คือเป็นอันนี้ แต่ถ้ามันไป way ที่เหมือนเราต้องใส่ใจเขาหน่อย ที่ไม่ใช่ใช้คำพูดเนี่ย ก็ไม่แนะนำนะ หรือว่า dear sir madam เนี่ย อันเนี้ยโอเค ในกรณีที่ เราไม่รู้จักเขาดีนะ หรือว่าเราเขียนอีเมลที่เป็น formal business email เป็นอีเมลที่เป็นทางการ แต่ มันใช้กันน้อยลง แล้วก็หลายคนเนี่ย ไม่อยากที่จะใช้เป็น gender นะคะ gender คือเพศสภาพเนาะ ก็คือ บางคนเนี่ยเขารู้สึกว่า dear sir หรือว่า madam อันเนี้ย คือมันระบุไปเลยไงว่า ถึงคุณผู้ชาย ถึงคุณผู้หญิงอย่างเงี้ย คือเขาอยากให้ใช้เป็น gender neutral ก็คือเหมือนเพศตรงกลาง เพศตรงกลางก็คือไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะสามารถใช้ได้ก็คืออันนี้ dear ตามด้วย job title นะคะ เรียนตามด้วย job title หรือว่า ตำแหน่งของเขา ตำแหน่งของเขา แต่เนี้ยเราก็ต้องทราบถึงตำแหน่งของเขา นึกออกไหม เช่น dear hiring manager นะ เวลาสมัครงานอย่างเงี้ย ก็ dear hiring manager ถึง ผู้จัดการที่จ้างงานเราใช่เปล่าหรือว่า dear marketing director เรียนผู้อำนวยการการตลาด อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าเราทราบถึง ตำแหน่งของเขา มันจะดีกว่าที่เราใช้ 2 อันนี้ นะ อันนี้ก็ฝากไว้นิดหนึ่งในการเขียน salutation ในอีเมลนะคะ คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูการเขียน body กันหรือว่าเนื้อหากันนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ